สวัสดีค่ะพ่อไสวค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อ
ะ
ับ
ไสวครับ สวัสดีครับ
อืม
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะท่านผู้ชม
ครับผมต่อวิกต่องวดครับ
ค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ได้ข่าวว่างวดบางหันนี้ซื้อบ่ได้กลับหันว่าซั่นแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ได้พลาดซ้ำเนาะโอ้
ซื้อบ่ได้กลับซื้อสองสี่
ครับ มันผัดออกสี่สอง
มันไปออกสี่สอง
เอาใหม่ครับงวดหน้าเอาใหม่เอาใหม่
สี่สองสี่กับสี่หกสาม
ค่ะ
อืม
เพชรจังไดงวดนี้ฝันแนวใดคุณพ่อ
วันนี้ยังว่าพันได้ศูนย์ที่ขาเขาเขานั่นแหละยื่นที่แรกนั่นบอกกันยังดอกว่ามันประการอิสไลนี่แหละ
ค่ะ
บ่แม่นยังมาหาดเขาสิขาดโต้เพิ่นว่าห่วยไผล่ะสิมันคือโพดแท้ว่า
ค่ะ อืม
เจ้าของก็เลยย่างนี้หลบไปเข้าไปในเฮือนหลังนั่นบ้านสังกะสีเพิ่นแอมหุ่มหมดได้เดือนนี่
ค่ะ
เดี๋ยวไปมีแต่คนยื่นพบไปแหวอยู่อันผู้พวกผู้ชายนะมันสิมาขาดห่วยเจ้าของก็ซูนขนาดว่ากูสิออกปองไดหนอวะไปออกปองอันนั้นข้างๆพอได้หลอดโต้เจ้าของออกไปแล้ว
ค่ะ
เลยไปออกไปขึ้นไปเฮือนไปเห็น ไปเอาปืนมาว่าสิมายิงบักมันถือมีดเฮ็ดแจแลอยู่จังซี่แหละ
อืม
บักนั้นมีดแหลมบักยาวหนึ่งไปยกปืนคืนแล้วปืนผูพอปืนมานี่ก้าวเกิดยังตกลงแซวว่าบ่ได้ยิงเด้อคันเป็นจังซี่ว่าก็เลยย่างลบมาพอดีหูเมื่อ
อืม
อืมฝันสั้นๆซ้ำ
เออ
ฝันว่าคนสิมาไล่สิมาไล่ฆ่า
ไรแท่ง
เออ
ไล่
พันว่าคนที่ขาน่ะ
อืมไล่ฆ่าไล่ตี
อืม เขาถือมีด ยื่นรัดอยู่ในเฮือนหลังนั่นจักสิออกปองใด
อืม
ออกน้ำแจ้ปองขาดขาดนั่นดุดสังกะสีออกไปก็พอดีไปหอดคุณว่าจะไปเอาปืนไปยกเบื้องปืนเลยว่าปืนหลุดลงออกหูออกตกลงกลางตักตัก
ปืนกับ
หยังก็เป็นอย่างสี่ว่า
ปืนกับปืนห่างบัดนี้ได้ปืนมา
เออ
เขาอันนี้เขาไล่เขาไล่เขาไล่ตีไล่ฆ่าเขาไปในเฮือน
เขาก็บ่ไล่เด้
อืม เขา
แต่ว่าหมอนั่นจะเพิ่นไปบอกหยังดอกผิดผิดกันหน้าผิดกันบาดเพิ่นก็ลูบไปเพิ่นสิเอามีดมาแทง
อืม
น่าเรื่องมัน
ก็สิเอาปืนมายิงเขาบัดปืนกับปืนห่างบัดนี้
เพิ่นก็ เออ ถือมีดจะรอจะแลอยู่ว่ามีแต่บักมันสิขากู้ตัวนี่ว่ายื่นผู้บอกไปแหวอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยลอยออกปองนั่นแล้วออกปองนั่นก็ลงไปหันกับไปเฮือนขึ้นเฮือนหลังนั่นไปเอาปืนไปยกปืนขึ้นแล้วปืนก็มีแต่ปืนห่างๆเพ่มุนหมดอารมณ์
อืม
ปืนน่ะโอ้ยนี่ใส่บ่ได้เออนี่ปืนแนวนี้ว่า
อืม
ก็เลยโง่ลงมาก็โง่ลงมาก็บ่ได้มาหูเมื่อ
ค่ะ
เฮือนเป็นเฮือนผู้ใดล่ะคุณพ่อบัดเฮือน
จักเฮือนไผดูนี่
อืมก็บ่รู้ว่าเป็นเฮือนผู้ใด
เฮือนนั่นก็ หลังก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเฮือนนั่น
ครับ
ห่วยจังไดจังสิมาฆ่ากันตัวว่าบ่ได้เว้าอิหยังผิดกันอิหยัง อันเพิ่นหึงเมียโอ้ผู้สาวโอ้พวกลูกเมียเพิ่นกลัวจักพวกแม่ยิงอยู่หั่น
เห็นแม่ยิงพร้อม
อีนายนั่นเขาจับเพิ่นไว้ดึงไว้เพิ่นสิรู้มาใส่ข่อยเพิ่นว่าห่วยอีหยังเนาะ
อืม
เพิ่นซูนขึ้นโอ้ บ้าตัว บ่ได้ว่ากันอิหยังไดเด้นี่ว่าลูกผัวเขาแล้วเครียดเขาสิมาฆ่าหยังวะ
ครับ
อืม
เขาเอามีดถือมีดบักแหลมหนึ่งมา จุโรเจเดอยู่พี่น้องป่าลุงเพิ่นที่คืออยู่หั่น เจ้าของก็ซูนบักไงเลย
ศูนย์พร้อมในความฝันศูนย์บักใหญ่พร้อม
อืม
ค่ะ
เออ
บัดนี้
แนวทางเด้อคุณพ่อ
สิให้ตัวใดบัดแนวทางบัด
ให้ตัวใดน้อ
ห่วยแนวทางบอก
ฝันแนวนี้บัดคุณพ่อ
ก็สิมัน ประมาณ ศูนย์ ห้า ห้าเฮือนนี่เป็นห้าเนาะ
เงื่อนก็หาแล้ว
เออ ห้าศูนย์อยู่ในเฮือนศูนย์
ครับ
ปืนก็แปด
ห้าศูนย์ปืนกับแปด
ห้าศูนย์แปดห้าแปดศูนย์บ่จังวะ
ห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดเนาะ
เออ
ปืนก็เป็นแปดปองนี่ก็เป็นศูนย์แม่นบ่คุณพ่อปองนี่ก็เป็นแปดนี่เป็นศูนย์ถ้าว่าตีให้คุณพ่อตีหมุนปองนี่
เออ โยก็เป็นเป็นแปดเลยเว้ย
เป็นแปดบ่แม่นศูนย์แม่นบ่บ่เห็นบ่เห็นเป็นหูแต่หูว่าเป็นปอง
อืม เออ
เงื่อนก็หาแล้ว
แต่ศูนย์ก็ศูนย์คักกันละ
ห้าแปดศูนย์เนาะ
ห้าแปดศูนย์
คุณพ่อให้มาค่ะเลข
เออ
ห้าแปดศูนย์
สามตัวค่ะ
เออ
อ่ะก็จับตัวคุณพ่อเป็นไหมานี่แหล้วเนาะ
อืม
นี่ละ
ค่ะสองตัวมีบ่คุณพ่อ
บ่
ให้สามตัวไปตัดเลนเอาเนาะ
เออตาเด่นเอา
ค่ะ
ห้าแปดศูนย์
ค่ะ
เออ
สามตัวห้างเดียวเน้นๆ
ค่ะ
จังว่าโอ้ยว่ะจะได้จะพันแบบคู่เทือก็บ่เคยพันเด้อันนี้มันต่อวิกนะอย่า
ครับ
หามันเป็นเหล็กก็บ่แน่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เพื่อไว้เนาะ
เออพิจารณาเบิ่งเอา
เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปพิจารณาเนาะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปลองเบิ่ง
เออ นั่นล่ะ
ครับก็บอกตามความฝันที่คุณพ่อเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็เว้าตีมาตามนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ
อืม
ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในวันใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณพ่อไสวหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อไสวนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า มีผู้ชายเนาะค่ะ ไล่ขาไล่แท่งเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่เพิ่นก็แล่นเพิ่นว่าค่ะ แล่นไปไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเพิ่นว่าเป็นบ้านสังกะสีเพิ่นว่าเอาสังกะสีอ้อมไว้เบิดเพิ่นว่าแล่นไปแล้ว ก็เห็นผู้ชายนี่ถือมีดเพิ่นว่า หลายคนเพิ่นว่าผู้ชายนี่ถือมีดสิแทงเพิ่นเพิ่นว่าสิฟันเพิ่นแต่ว่าพ่อไสวนี่ก็ฮึดสู้เพิ่นว่า แนมไปเห็นปืนอยู่ในบ้านหลังนั่นละเพิ่นว่าก็เลยจับปืนขึ้นมายกขึ้นสิยิงเนาะค่ะสิยิงตอบโต้เพิ่นว่าปืนนั่นจังไดจังหลุดออกเพิ่นว่าจับขึ้นมาแล้วปืนหลุดออกคูออกเบิดเพิ่นว่าค่ะปืนพังคูหน่วยๆออกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเพิ่นก็เลยมุดหูเพิ่นว่าแนมไปเห็นเป็นหูเพิ่นว่าอยู่หม่องข้างสังกะสีเพิ่นก็เลยมุด ลอดหนีได้เนาะค่ะแล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่า แนวทางคุณพ่อเพิ่นให้เนาะค่ะห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ห้านี่คุณพ่อเพิ่นตีจาก ผู้ชายเนาะค่ะหรือว่าเฮือนเพิ่นว่าตีจากเฮือนก็ได้หรือตีจากผู้ชายก็ได้เป็นห้าเพิ่นว่า ส่วนแปดนี่ตีจากปืนเพิ่นว่า ศูนย์นี่ตีจากเพิ่นศูนย์เพิ่นว่าเพราะว่าในความฝันคุณพ่อเพิ่นศูนย์แห้งมึนแห้งศูนย์แห้งเพิ่นว่าว่าเขาสิไล่ตีไล่ขาเพิ่นเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขสามโตห้าแปดศูนย์ค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ส่วนเลขตัดเลนก็คือห้าศูนย์ ห้าแปด แปดศูนย์ค่ะเป็นเลขตัดเลนจากเลขสามโตเนาะค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำในกันไว้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุขูสุคนค่ะพ่อไสวนี่ก็ถือเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นฝัน เห็นงัวเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นว่าแล่นลงมา เอาหัวส้นหินตายเพิ่นว่าค่ะ ถ้าตีออกจากฝัน สี่สองก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมสี่สองเพราะว่า งัวนี่ สองตัวเพิ่นว่าค่ะ งัวกับน้ำสี่สองตัวกับน้ำสองอยู่แล้วเนาะค่ะถ้าเว้าถึงสิตีเอาจากความฝันงวดที่ผ่านมาค่ะแล้วงวดนี้คุณพ่อเพิ่นให้แนวทางมาแล้วเนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ